ชุงกะแซมสายแมวบางโปรนกรุบกรุบคะเนียสวัสดีครับ ปิดออกล่าหากินวันนี้เราพาทุกท่าน เข้าป่าชมบรรยากาศของการเก็บเห็ดครับ ฤดูนี้เป็นฤดูของเห็ด เพราะฉะนั้น เราจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศกัน ลองดูว่าเราจะเจอมากน้อยแค่ไหน ไปลุ้นกันครับ นี่สามดอกแรกครับ เดินเข้ามาก็เจอเลย โอ้ มีกิ้งกือกินอยู่ด้วย จะแย่งมันดีไหมเนาะนี่ เขากำลังกินอยู่เลย นี่ครับ สามดอกแล้วก็มีดอกเล็กๆข้างๆหนึ่งสองดอกเห็นไหมครับ นี่เรายังจะไม่เก็บครับให้ ทุกคนทุกท่านดูไปพร้อมกันนะ จะได้ชมบรรยากาศแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเก็บเหมือนผมที่อยากจะเก็บอยู่ตอนนี้ นี่ดอกนี้ ต่อไปครับ เป็นดอกนี้ กำลังตูมสวยเลยครับ แล้วก็ดอกเล็กนี่ ถ้าใครจะเก็บก็น่าจะเก็บได้เนาะ แต่ รอไว้ให้มันใหญ่กว่านี้น่าจะเหมาะกว่านี้ครับ เราจะเอาดอกใดดอกหนึ่งก่อน แต่ เราจะถ่ายให้ ทุกท่านได้ชมได้ดูกันไปก่อนครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เป็นดอกที่ตูมสวย เหมือนกันน่าจะเจอฝนเมื่อคืน แล้วก็เพิ่ง โผล่พ้นดินออกมา สวยครับดอกนี้ตูมสวยกำลังน่ากินเลย นี่เป็นอีกดอกหนึ่งครับที่อยู่ใต้ใบไม้ปกไว้หมดเลยนี่เอาเปิดให้ดูก่อนนี่ ค่อนข้างจะแก่นิดนึงนะครับ ก็พอได้นะ ถ้าใครจะกินจะทานก็เหมาะอยู่ ไปดูบรรยากาศกันต่อครับนี่ อันนี้เป็นดอกเล็กที่ถูกกิ้งกือกินไปแล้วก่อนหน้านี้ แล้วก็นี่เป็นดอกที่ค่อนข้างใหญ่สวยครับ สมบูรณ์ดีดอกนี้ นี่ต่อกันเลยครับมาที่ นี่ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ค่อนข้างแก่ แล้วก็มีเด็กน้อยอยู่อันนึง นี่ครับ เราจะถ่าย เฉพาะจุดที่เราเจอให้พี่น้องได้ดูนะจะได้ไม่เสียเวลา นะครับ ตรงไหนที่ไม่เจอก็ขอข้ามไปหรืออาจจะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูกันเล็กน้อยว่า บรรยากาศในป่าเป็นยังไงนี่ครับ มีปกมีซ่อนอยู่อย่างนี้ ที่รอดผู้คนมา ก็ให้ พวกเราได้เจอกันได้เห็นกันนี่อ่ะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศว่า ช่วงที่เราหาไม่เจอเราเดินเป็นยังไงนี่ครับ เป็นป่าแบบนี้เลยป่าเบญจพรรณครับ ก็เดินแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะหายากมากเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะครับ ก็ ยากที่จะเอาบรรยากาศมาให้ได้ดู ก็เอามาให้ดูเท่าที่จะเอามาได้ครับณตอนนี้ก็นี่เจออีกดอกหนึ่งครับ เป็นดอกขนาดเล็ก อันนี้เห็ดเหลืองหรือเห็ดมันปูเนาะ แถวบ้านผมไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไร ลองบอกกันมานะครับว่าเรียกว่าอะไร แต่ผมชอบนะ ส่วนตัวชอบเห็ดนี้มาก เพราะว่ามันอร่อยมากเลยนะครับ เอาไปผัดกินนี่สุดยอดเลย แต่เราจะยังไม่เก็บครับ นี่เราจะให้ดูเฉยๆนะ มีโอกาสเราจะมาเก็บเห็ดนี้ เห็ดมันปู ต่อไปครับนี่เลยกำลังโผล่พ้นดินมา แล้วก็มีใบไม้ปิดไว้ก็เลยรอด เอ้า กิ้งกือกินอยู่อีกแล้ว โอ้ มาแย่งเขาอีกแล้ว อ่ะ เพื่อนๆว่าไงครับ แย่งดีไหม นี่ก็เป็นชุดที่น่าจะใช้ไม่ได้แล้วแหละ แต่เอามาให้ดูครับ เอาบรรยากาศมาให้ดูว่ายังไง ผมยังจะไม่เก็บสักดอกนะครับ อาจจะเก็บติดไม้ติดมือไปบ้าง แต่ตอนนี้จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนเฉยๆ ข้ามกันมาที่ดอกนี้ครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ แต่ก็ถูกรบกวนด้วยกิ้งกือเล็กน้อย นี่ก็เป็นอีกดอกหนึ่งที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูกันยาวๆไปก่อนนะครับ จะได้รู้สึกว่าอยากเก็บอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้าง นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เล็กๆที่เพิ่งโผล่จากดินนะครับ อันนี้เราอาจจะยังไม่เอา ถ่ายบรรยากาศให้ดูกันก่อนนะครับ นี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้กำลังตูม อันนี้อาจจะเอานะครับ กำลังสวยเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกัน เห็นไหมครับ ค่อนข้างสวยครับดอกนี้ ตูมเล็กดี เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันต่อเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดอกที่รอดพ้นจากผู้คนมาได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็ดแดงค่อนข้างสมบูรณ์ครับดอกนี้ ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ ผมไม่ได้เก็บให้ดูนะครับ ผมถ่ายให้ดูก่อน ให้เพื่อนๆได้รู้สึกว่าอยากเก็บ อยากสัมผัส อยากล้วงมือ อยากยื่นมือมาเก็บด้วยกัน นี่ครับ ใครจะยื่นมือมาเก็บก็เก็บเลยนะครับ นี่เก็บไปพร้อมๆกันครับ นี่ อันนี้ค่อนข้างเล็กครับ ถ่ายให้ดู บางคนก็อาจจะเก็บ แต่ผมจะเก็บไว้ก่อน เพราะว่ามันยังเล็กมาก ส่วนนี่ในฝูงเขาก็จะมีโซนนี้เจอค่อนข้างหลายดอกครับ น่าจะเกือบ 10 ดอกได้ เพื่อนๆลองนับดูนะครับ นี่ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ นู่นอีก 2 ซูมให้ดู นี่ 1 2 ก็กำลังน่ากินครับ กำลังน่าเก็บ อันนี้ก็ใช่ นี่อีกสามดอกก็ใช่ ห้าแล้ว หกแล้ว เจ็ด ตรงนี้ อันนี้ได้แน่นอนครับ สวย แล้วก็ 8 9 10 อยู่ตรงนี้ครับ เล็กๆ นี่ อันนี้ก็พรุ่งนี้อาจจะพอดี แต่วันนี้ถ่ายให้ดูบรรยากาศก่อน พอดีเดินไปเจอนะ นี่ครับ ดูกันไปครับ เผื่อพี่ๆ เพื่อนๆ ท่านใดอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ จะได้ซึมซับบรรยากาศนี้ไปด้วยกัน นี่ ดอกนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ อันนี้ก็ดีนะ สี่ห้าดอกนี้สวยเลยครับ เดี๋ยวดูกันต่อนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งดอก อันนี้เป็นเห็ดโคนเล็กครับ มีอยู่ดอกเดียวเพียวๆ โล้นๆ คนเดียวเลยนี่ครับ ไม่มีเพื่อนมีฝูงเลย ดอกเดียว เป็นเห็ดโคนเล็ก ก็สมบูรณ์นะครับ แต่แค่ดอกเดียว อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่เจอค่อนข้างเล็ก ตูมเล็กมากเลยครับ จริงๆ ก็ไม่ควรเก็บหรอก แต่นี่ก็เขี่ยไปโดนก็หลุดออกมานะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้ดูก่อนเนาะ อันนี้ก็โดนกิ้งกือกินไปแล้วครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แล้วก็อันนี้อีกดอกหนึ่ง อันนี้สมบูรณ์สวยเลยครับดอกนี้ แหม ยื่นมือมาเก็บพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆ ยื่นมาเลยครับ นี่เก็บ เก็บ เอา ใครมีมีดตัด ตัดเลยครับ ใครมีมือหยิบ หยิบ เด็ดเลย อ่ะ พร้อมกัน โอ้ ดอกนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็สมบูรณ์ เดี๋ยวไปต่อกันก่อนครับเพื่อนๆ นี่ อันนี้สองดอกคู่ ตอนนี้ก็ช่วงที่หาไม่เจอก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็จะเดินอย่างนี้ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศว่าช่วงที่ไม่เจอเลยเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ ค่อนข้างหายากเพราะว่าคนเยอะมาก จะบอกว่าเยอะกว่าเห็ดก็ได้ นี่ถ้าเอาของมาขายกับตลาดนัดดีๆ นะครับ คนเดินเต็มป่าไปหมดเลย กว่าจะได้บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกดอกหนึ่งที่มันเล็กมาก แต่ก็ นี่อีกชุดหนึ่ง ก็โดนกิ้งกือกินเหมือนเดิม เรามาแย่งเขาเหมือนเดิมนะครับ นี่อันเล็กเขาก็หนีไปละกิ้งกือ นี่อีกสองตัว โอ้ กิ้งกือเยอะมาก เขาก็กิน เอามา เพื่อนๆ แย่งกิ้งกือกันเรา นี่ สามสี่ดอกตรงนี้สวยๆ เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเนาะครับ มาเลยครับ นี่บรรยากาศช่วงที่เรายังหาอะไรไม่เจอก็จะเดินแบบนี้ ค่อนข้างหายากครับ เพราะว่า เหมือนที่บอกไปในตอนแรกว่าคนค่อนข้างเยอะมาก ผมก็ตั้งใจเข้ามาเพื่อที่จะถ่ายบรรยากาศให้กับเพื่อนๆได้ชมกันในฤดูการหาเห็ดแบบนี้ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เจอบ้างไม่เจอบ้างก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ ถ่ายบรรยากาศมาให้ชม นี่อีกหนึ่งดอกครับ น่าจะรอดพ้นมาจากเงื้อมมือของนายพรานนางพรานทั้งหลาย ก็ถ่ายให้ดูกันไปก่อนนะครับ วันนี้เรามาสายด้วย ปกติถ้าเรามาตั้งแต่เช้ามืดๆเนี่ยอาจจะเห็นได้เยอะกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับต่อเลยครับ เอาบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า อยากให้เพื่อนๆได้ใครที่ไม่ได้เก็บนะครับ อยู่ในโซนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีป่า แล้วอยากเก็บนี่ เดี๋ยวดูผ่านวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ นี่ดอกนี้สวยเลยครับ สวยมนเลย โอ้ น่าเก็บมาก เดี๋ยวดูกันต่อเลยครับเพื่อนๆครับ โอ้โห นี่หลุดรอดมาได้เพราะว่า อยู่ข้างโขดหิน โขดหินปิดเขาไว้ ไม่งั้นก็น่าจะไม่รอดให้เพื่อนๆได้ชม นี่ 3 ดอกน้อยๆ อยู่ข้างโขดหินแบบนี้เลยครับ ไม่งั้นไม่รอด เขาน่าจะเห็นไปแล้ว ก็เดินต่อครับ นี่มาเจออีกหนึ่งดอก ดอกนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ ขาวสวยเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเรียกว่าเห็ดอะไรกัน แต่กินได้แน่นอน ผมรู้แต่ว่ากินได้ แต่ไม่รู้ชื่อภาษากลางว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไรเนาะ ใครรู้ก็บอกมาได้นะครับ นี่ อันนี้เห็ดเหลือง บางคนก็ไม่กินนะครับ บางคนเขาก็เอา นี่ผมเจออยู่ชุดหนึ่งใหญ่ๆเลย ลองเก็บไปดูก่อน นี่ครับ เห็ดเหลือง กำลังออกดอกเล็กๆเลยครับ นี่ก็อีกหนึ่ง กำลังเล็กเลย เอาดีไหมเอ่ย เอามา ตอนท้ายก็จะเก็บให้ดูแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นไม่ได้เก็บให้เพื่อนๆได้ร่วมเก็บด้วยกัน แต่อันนี้ผมเก็บเองแล้วกัน อดใจไม่ไหวแล้ว เห็ดเหลืองเพียวๆเลย ก็น่าจะเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะได้มาเก็บกัน เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับว่า สรุปผลงานกันว่าเราได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้ที่แอบๆเก็บเพื่อนๆมา นี่ครับผลงานของเราที่เรา เก็บพร้อมกับเพื่อนๆ เมื่อสักครู่เนี่ยครับ นี่เลือกเอาเฉพาะดอกที่น่าจะเก็บได้กินได้ ที่เหลือเล็กเกินไปก็ไม่เอา อาจจะมีเล็กๆ หลุดมาบ้าง พอดีมันหลุดแล้วตอนที่เราเขี่ยโดนก็หยิบติดไม้ติดมือมาเลย นี่เลยครับ ถ่ายให้ดูกันอย่างนี้ไปก่อน นี่คือผลงานรวม ซึ่งก็พออยู่พอกินพอได้นะครับ หนึ่งมื้อสองมื้อได้อยู่ แต่ก็ค่อนข้างที่จะหายาก อย่างที่บอกว่าเรามาช้า วันนี้เราออกมาสายมากแล้วครับ อยากมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆ ดูเฉยๆ ก็ถือว่าไม่แห้วครับ ได้นี่ ได้บรรยากาศ ได้เห็ดมาให้เพื่อนๆ ได้ดูกัน นี่เลยครับ ออกล่าหากินของเราวันนี้ไม่แห้วนะครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ถึงว่าจะออกมาสาย นี่ถ้าวันไหนออกมาเช้าน่าจะได้มากกว่านี้ ครับ วันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพนี้นะครับ มีโอกาสเราจะไปถ่ายอะไรในคลิปต่อๆ ไปก็รบกวนทุกๆ ท่านนะครับ ถ้าเห็นก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตาม เราจะมีคลิปในการหากินแบบนี้มาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันต่อไป วันนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ